นะครับ พยายามจะตั้งมาให้เพื่อนแต่ว่ามันลึกข้ามมาครับ แล้วก็ภัทรพงศ์ตั้งไปให้พรชัยตบลูกนี้ 6-2 ครับ ติดตะข่ายลงไปอีกแล้ว ลูกนี้ ไม่รู้จะทำไงครับมาเลเซีย ขยับไปเป็น7-2 นะครับ
มาเลเซียจะปล่อยให้เราไหลไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ
ค่อยๆขยับหนีไปครับ พรชัยนั้น งัดขึ้นมาเองแล้วก็ฟาดเองลูกนี้แม่อาจจะไกล จะขายไปนิดในการที่จะขึ้นไปฟาดแล้วทำได้ดีครับพรชัย เสิร์ฟได้คะแนนครับมิสุรินลูกนี้ลงที่เท้าของศิริวัฒน์ ยังตามเราอยู่ถึง5คะแนนครับ ภัทรพงศ์ พรชัยฟาดครับ เน้นๆครับลูกนี้ลงไปที่กลางขอบ
เทคตัวสูงมากครับพรชัยเขาแก้ว ร่างกายฟิตจริงๆนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้มีลีกตะกร้ออาชีพในประเทศไทยรวมถึงรายการอื่นนอกประเทศที่ทำให้ นักเซปักตะกร้อได้มีทัวร์นาเมนต์แข่งขันตลอดด้วยนะครับ ทั้งนี้ประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาติก็ท่านเดียวกับ นายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับพลตรีจารึกอารีราชการันซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและเลขาธิการของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วย 9-4 ครับ นี่ครับซ้ายสั่งตายครับศิริวัฒน์ สาขา เด็กขอนแก่นหมดเลยนะครับทั้ง3คน ขอนแก่นนี่เป็นจังหวัดที่ชอบเล่นกีฬากันมากรอบๆบึงแก่นนครเนี่ย เล่นตะกร้อเล่นบาสเกตบอลถึงตี 2ตี 3
ครับ
9, sorry, 10. Hold on, hold on, hold on, hold on. Put out the light.
ส่วนของเซปักตะกร้อนี่กำลังมองว่าพยายามที่จะผลักดันเข้าไปในส่วนของโอลิมปิก
ครับ
นะครับแล้วก็กำลังเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจากรายการชิงแชมป์โลกนะครับที่เรา ได้ติดตามมาอยู่จะมีในส่วนของทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยครับเริ่มให้ความสนใจนะครับมีนักกีฬาที่ฝึกฝนตะกร้อกันมากขึ้นพอสมควรแล้วด้วย
ใช่ครับ โอ้โห เสิร์ฟดีจริงๆครับ ซ้ายสั่งตายศิริวัฒน์ สาขา เอเชียนเกมส์ปีหน้าประมาทเกาหลีใต้เจ้าภาพไม่ได้เลยนะครับ พัฒนาขึ้นไปเยอะมากๆ
Malaysia.
ตอนนี้ดูอากัปกิริยาดูการแสดงออกทางสีหน้าของนักกีฬาทั้งสองฝ่ายคนละเรื่อง
ของเรานี่ก็ ไม่น่าจะเครียดแล้วครับ ดูจากเกมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ ลูกเหนียวแน่นของมาเลเซียนี่ในยุคหลังๆนี้เราไม่ค่อยได้เห็นครับ ว่าเรื่องของการป้องกันการตั้งรับนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของตะกร้อนะครับ
ก็ ทีมเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ ประเภทชายนะครับไทยตอนนี้ต้องการอีกเพียงแค่4คะแนนเพื่อเหรียญทองที่เราไขว่คว้าอยู่แล้วครับ เราพลาดไม่ได้เหรียญทองนี้เพราะว่าเป็นกีฬาที่เราเป็นสุดยอดของโลกอยู่แล้วนะครับ มาเลเซียได้เพิ่มอีก1คะแนนครับไล่ขึ้นมาเป็น6-17เราได้เหรียญทอง4คูณ100 เมตรชายไปแล้วนะครับในสนามกรีฑาเดี๋ยวจะตัดไปดูสดๆ4คูณ100 เมตรหญิงต่อนะครับมาดูตะกร้อก่อนครับ ตะกร้อนี่แข่งกันไปเมื่อเช้านะครับ พรชัยเขาแก้วไม่เหลือครับแน่นเหลือเกิน และพลังไม่ตกครับ
ดูจาก ผลงานในวันนี้แล้วก็ถือว่า งานไม่ยากครับ สำหรับทีมเดี่ยวของไทยเรา ถึงแม้จะเจอคู่ปรับตลอดกาลอย่างมาเลเซียนะครับ เซตที่2นี่คะแนนค่อนข้างตามเราห่างครับ แม้ว่าในเซตแรกจะคู่ขี้สูสีนะครับ พยายามจะรับด้วย ด้านข้างของเท้าแล้วครับพัทรพงศ์นี้แรงครับเอาไม่อยู่
18-7
เรายังเสิร์ฟต่อครับ
กดต่ำเกินไปครับศิริวัฒน์สาขา
ก็ดูจากคะแนนแล้วก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงครับ เรานำอยู่ถึง10คะแนนด้วยกัน
อีก3คะแนนครับ
แรงครับโดนตะข่ายแล้วก็ ตะกร้อนั้นเปลี่ยน
It's over.
ทางวันนี้รับลำบากครับ19-8นะครับ2คะแนนเท่านั้นครับ
8-19.
ออกครับ
One Thailand.
เป็น championship point แกเสิร์ฟออกทางด้านขวาตัวเองบ่อยมากวันนี้ ได้คะแนนนี้จะได้เหรียญทองทันทีครับสำหรับทีมเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชาย Gold Medal Point หรือว่า Championship Point ครับ
Match point 20.
พัฒนพงศ์ตั้งไป เอ้าโอ้โหเป็นศิริวัฒน์
โอ้โห
ตัวแบ็คขึ้นไปฟาดเองลูกนี้ครับโอ้ปิดเกมลูกนี้ครับ
โอ้มันเล่นอะไร Championship Point คือธรรมดาแล้วจะเป็นหน้าที่พรชัยเขาแก้วนะครับตัวปิดตัวตบแต่คราวนี้ศิริวัฒน์ครับแบ็คขึ้นไปตบเองครับ
ไม่ทราบว่าเป็นความตั้งใจหรือเปล่า